สวัสดีครับทาทา channel พบพ้อพี่น้องเช่นเคยครับผมมื้อนี้พาพี่น้องมากิน ตำแมงกะพรุนพี่น้องตำแมงกะพรุน กรอบๆกรุบๆติดใจ กินหลายเดือนละแต่มันก็แซ่บคือเก่าใส่กุ้งสดพร้อมพี่น้อง ผักกาดดอก ผักกาดสารพัดผักกาดผักทั่วฟักแง้วมาแซ่บๆเหมือนกันครับผักกระเฉก โรยเม็ดกระถินพร้อม เม็ดกระถินก็เป็นผักกระเฉกมันอันเดียวกันบ่ <laughs> มาพี่น้องเว้าหลายใหญ่ห้างแซ่บๆเหมือนกันครับผม ใส่เลยอากาศหนาวๆนี่ พี่น้องคำแรกสดเลย ที่เด็ดมันคือความกรอบ แมงกะพรุน กรอบกรุบๆยำแตกปุ๊บๆ เรียกมือมันแซ่บ แซ่บเสยครับพี่น้องแซ่บเด้อมาเด้อมาเด้อ จวดเลย แตกปุ๊บปุ๊บ บ่ได้หั่นเลย ลวกเป็นแผงเลย มันก็หดเข้าเองพี่น้อง พริก ลืม แคบหมู แก้เผ็ด แคบหมู ครึ้ม ลมหนาว อยากออกเข้ม คืออยู่ตลาดมันบ่มาตรฐานคือแมคโคร แมคโครเนี่ยมันจะจืดเลยพี่น้อง มันก็พุ่นจืด ลืมแช่น้ำไว้คันหูว่าเข้มเหรอแช่น้ำไว้ อันไหนเข้มเข้มจะสร้างคืออย่างนี้แมงกะพรุน เข้มกิลีด เกลือคักๆ กุ้ง เข้มติดคอพี่น้อง โอ้ จะเป็นโรคไตเนาะ ผิดพลาดผิดพลาด เข้มครับ ผมไปล้างเกลืออีกอยู่ด้วย มันกุ้งท่าน เข้มทั้งเผ็ด บักพริกใส่บักหลายมั้ง ตอนนี้ แหววเข้มครับ คำแรกบอกเข้มมันเลยแบบเข้มครับ <laughs> กุ้งก็โอเคอยู่กุ้ง เอ้าพี่น้อง เวลาอำลาผ้าจากแล้วพี่น้องเอ้ย ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามนะพี่น้องเด้อขอบคุณทุกกำลังใจ ที่ บ่ถิ่มบ่ป๋าช่องผมนะครับเด้อที่ยังเบิ่งยังแย่งกันนะครับเด้อขอบคุณหลายครับสวัสดีครับผม